นี้6:15ไปล่องเรือครับไปล่องเรือกันจองเรือไว้6:20ล่องเรือที่บ้านรักไทย นี่ข้างล่างไง จะล่องเรือตรงนี้ใช่ไหม ข้างล่าง นี่ไงข้างล่าง จองไว้ประมาณ6:20นี่มัน6:15ละอีก5 นาที ไม่รู้ ขั้นไหนไม่รู้ โอ้เช้าเลยเรารับเช้า จะ เดี๋ยวกล้อง นี่เรือ รู้ของเราอันไหนไม่รู้ ท่าไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องถามน้องเขาท่าไหน
ท่านี้มั้ง
ท่าไหนท่านี้เหรอน้องเหรอ ท่านี้เหรอ ท่านี้ป่ะ อ๋อ
6:20
6:20
รอแป๊บ
เออได้ โอ้ยสวยสวยสวย หมอกยังไม่ออกเลย จะเย็น จะลงเรือละ ลงเรือลำกลาง
เอาก็ขึ้นไปสิ
ลำกลาง
เกาะโน่นน้องเขาถึง
ลำกลาง ข้างหน้านั่งได้ไปสายก่อน นั่งเป็นไงมาคุณมาลายหนาวไหม
หนาวมากเลยเย็นควันออกปาก
นั่งเรือลำกลาง รอบแรก 6:20
ไปสิลุงอะไททานิกอะ
ไปไหนชาอย่างเดียว
แถม ชาด้วยชุดหนึ่ง ได้ครับท่าดิ
นะจิบชา
ชาดิ ไปแล้วเรือออกแล้วออกเดินทางแล้ว
ทำท่า ถ่ายคนเลยสิ
นี่เลย
ดื่มชา
หน่อยหน่อย
อุ้ย อิ่มพอดีน่ะเทเลยแล้ว
เมื่อกี้ถ่ายนี่ไปแล้วอยู่ที่นี่
อีกอันนึง
เมื่อกี้
ร้อนนะเนี่ยเดี๋ยวลวกปากเลยไม่อร่อย
ใช้เวลากี่นาทีเนี่ยหนุ่ม
40 นาทีออกแล้วกลับ
สี่ กับ40ใช่ไหม อยู่นานไม่ได้เย็นใช่ไหม
ผมอยากให้มันขึ้น
เย็นใช่ไหมอยู่นานไม่ได้
หน่อย แบบ
มันร้อนน่ะ
นี่มีกี่รอบ
เจี๊ยะไม่ได้เลย
นี่พายกี่รอบ
มันร้อนมันเจี๊ยะไม่ได้
เฉยๆไม่ต้องเจี๊ยะ ถือทำโชว์เฉย
ที่เขาไปบอก
มีบอกใช่ไหม
ต้องมาลอย
อืม
น้ำมันก็ลงเขาเรือ ประมาณ8 โมง
เขาไม่มองกล้องเลย
นั่นแหละ
ดูน้องเขาพาย ใส่เครื่องยนต์ไม่ได้เหรอ ใส่เครื่องยนต์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอมันไม่ได้ฟินเหรอ
มันก็เร็วอะ
อ้าว
พายเรือได้กี่ร้อยครับวันหนึ่ง
อ๋อ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันทุกวันฮะ บางวันก็ได้บางวันมาบางวันก็เอ้ยไม่ได้หรอก
เขาเป็นรอบเหรอเป็นรอบหรือเป็นที่
แล้วแต่ลูกค้า
เป็นวัน
รอบ
แล้วแต่ลูกค้าลงเรือใช่ไหม
เหมือนกำลังจิบ
ลูกค้าลงเรือก็ได้ตังค์
ถ้าไม่มีข้าวไม่ไดู้
ล กค้าไม่มีก็ไม่ได้
โอ้ เอาเด็กอีกท่าหนึ่ง
อืม นี่มันจะมีหมอกไหมเนี่ยวันเนี้ย มันจะมีหมอกขึ้นไหม
เลยฮะ นี่ครับ
มีล่ะ
มันเริ่มขึ้นแล้วครับ
อืมนู่นข้างหน้าอีกจ้า
แต่นี่เยอะแต่ว่าไม่เยอะน้องไม่เยอะ
อืม
ทำท่ายกแก้ว
ข้างหน้า หมอกครับหมอกยังไม่เยอะ ยังตัดตาพอมีหน่อยๆ แม่ครัวของเราสี่คน
มีหมอกด้วย นั่งเรือ แจวเรือ
ทุกคนก็ยังมาอยู่ในกลางสระ ไอหมอกครับไอหมอกมีไอหมอกกันแล้วตอนนี้
สวยเดี๋ยวมันจะไปเราโดน
ไอหมอกเริ่มออกแล้ว
ถ้ารู้มาเห็นไหม
วันออกปากวันนี้เจ๊กฟันออกปาก
ขอก่อน
หมดแล้วยังมีฟันออกปากเลย ว่าอยู่บรรยากาศ จะเป็นลิง
รู้มาคือ ตรงนี้ก็ได้เออตรงนี้ดีกว่า เป็นได้เรื่องเห็นพวกเรา
ดูบรรยากาศนะครับ ไอออกปากอ่ะ
แล้วก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เนี่ยกิจกรรม มาแล้วโอเคเลย มารักไทยมามีกิจกรรมล่องเรือ ตอนเย็นก็มีถนนคนเดินด้วย
เย็น
โอสุดใช่ไหม ที่มาทริปทั้งหมดนี่โอสุดใช่ไหม
เนี่ยตั้งใจมาที่นี่แหละสุดละ แรกคุยกับเอแล้วว่าจะมาที่นี่ที่เดียวแล้วกลับ เรื่องสอนนะพอเลยเนี่ย
กว้างเนาะกี่ไร่ไม่รู้เนี่ยกว้างนะ
คือ
หลายไร่
เป็น signature ตรงนี้เลย ไม่มาไม่ได้หรอกแม่ฮ่องสอดอะ
นั่นในควัน
บ้านรักไทยเนี่ย
เย่ ยีผอมยากมากยีผอมเมื่อวาน
ตอนเช้าถ้านั่งเรือตอนเช้าดีกว่าผมว่านะ แต่เนาะนั่งเรือตอนเช้าดีกว่าที่สุด
อืมมันจะไอ้นี่กว่าตอนเย็นมันจะ
มี
เออมัน
ตอนเย็นมีแต่ไฟตอนเช้ามันได้หมอกกับไฟ
อืม
ได้บรรยากาศฟีลลิ่งมากกว่า
เย็นเห็นแต่มืด
เออตอนเย็นมันแค่มืดไง
แต่กลางวันก็เหมือน บ้านปกติกลางวัน จะ สวยตอนประมาณ6 โมงสวยมีแสงไฟ
ถ่ายวิดีโอให้เรา เดี๋ยวเราจะไปยืน
นี่ถ่ายวิดีโอให้แฟนก่อน จะ7 โมงละ เวลาก็จะหมดละ เหมือนเมืองในหมอกเลย พอรอบหนึ่งประมาณ40 นาทีเดี๋ยวน้องก็จะกลับละ
กี่โมงแล้วตอนนี้
จะ7 โมงแล้วพี่อีก5 ถึง 7 โมงอ่ะ โอ้หมอกดูหมอก ไม่ผิดหวังครับวันนี้ ที่ถามน้องเขาแล้วบอก เพิ่งหนาว2 วันเนี่ยอากาศแบบโชคดีมากที่เรามากันวันนี้ ยิ่งสายยิ่งหมอกเยอะเปล่าเนี่ย โอ้ย
เย็นไปหมดเลยมือ เจี๊ยบเนาะ
มือเจี๊ยบไปเลยมือเจี๊ยบไปเลย
มีโอกาสก็มานะครับที่แม่ฮ่องสอนบ้านรักไทย หนทางก็ขึ้นมาไม่ยากครับสบายสบาย นี่ก็รอเรือเข้าท่าครับ เราขึ้นในท่าเรือเฟ่ยๆ น้องเขาบริการดีมากเลยครับน้องเขาบริการดี คุยดีบริการดีมากน้อง
น้องหนาว
หมดวังชาหมดแล้ว
<laughs> น้องหนาวให้จิ๊บกินขนมครับ
ถ้ามาก็ใช้บริการด้วยนะ ท่าเรือนี้
อ่ะดิ
ถ้ามาก็บริการน้องด้วยท่าเรือเฟ่ย
กินข้างบนเหรอ ป้าเทถุงให้ ป้าเทถุงให้ถู
จะถึงแล้วจะถึงละ
ดูได้เลยนะ
จะถึงท่าเรือเฟ่ยๆแล้วครับ
ที่รอบจัง ตัว รัดว่าลุงไง ต้นท้องมีมาน่ะ ต้นท้องมีมาน่ะ
มีไปที่เราจะกดลืมรีโมทกันไม่ลืมไม่ได้
ลืมใช่ไหม
เออลืมว่ามันออกมาได้
ทีนี้เราจะถึงท่าเรือเฟ่ยๆแล้วครับจะจอดแล้วครับหมดเวลาเราละ
เออ เขาออกได้เนี่ยตั้งนานแล้วเพิ่งจะนึกได้
อ้าวดูน้องดูน้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยนะโอ้ไม่ธรรมดาเก่งเนี่ยปึ๊บ
รอแล้ว
เขาก็เลี้ยวได้หมดแหละ
อาจจะเข้า จะเข้าท่าแหละเหมือนขับรถยนต์เลย
รู้ตอนเสร็จแล้ว รู้ตอนถ่ายเสร็จแล้วพี่จริง
เอาเองงก
ขนาด
ซื้อมายังไม่ได้รู้ว่าใช้แบบไหน
ยังไม่ศึกษา
รู้ว่าออกมาได้แล้ว
อ๋อ
เอง
ไม่รู้ไม่ค่อยได้ใช้
ยังไม่ศึกษา
หมอกเริ่มหายแล้วแม่งกี้เราไปโห
เออนะ หมดแล้วอะสว่างแล้วไง
พอดีเลย
เมื่อกี้เราไปโชคดีมากเลยนี่หมอกเริ่ม
อืม
ถ้าเราเอารอบ7
หายเนี่ย
โมงเราก็
ไม่ได้เห็นหมอกอ่ะ
ไม่ได้ฟิล
โอ
ก็สว่างเกิน
้
เออ
โชคดีมาก นี่ถึงแล้วครับถึงท่าแล้ว
ได้
ไปจ้ะ
ก็ดึงก่อน
ถึงฮะเอ๋นะอึ๊บ
แล้วก็ดึงแป๊บนึงใจเย็น
กินบุหรี่ อยู่ตรงนู้นบรรยากาศดี
นู่นดีกลางน้ำดีมาก
พอขึ้นก็ได้กินบุหรี่
โอเคจ้านม ขอบคุณจ้า เดี๋ยวรอบหน้ามาเที่ยวก็จะบริการตรงนี้แหละ โอ้ จ้ะบ๊ายบาย
ดิ่งที่นี่เลย ที่นี่หาที่เที่ยวที่
แล้วก็ จ้านี่ไงขึ้นนี่ก็ได้จ้ะ จ้านี่ไงพี่ ออกตรงนี้ เรียกเขาปลูกเขาปลูกเขาปลูก
นี่เขามา
มันเป็นอะไรครับ
ปลูกใส่งา
เขาบอกว่าจะโรยนม
ครั้งแรก
เออ
ที่เรามา
เดี๋ยว
เขา
กินกัน
เราไปใส่งาใส่นี่แล้วก็
บอกให้กินกับนม
ครั้งแรกเรากินกัน อร่อย
ไฟฝันที่อยากได้กิน
อร่อยไม่เหมือนกันนะครับ
10 ปีกินทีหนึ่งมากกว่า10 ปี ครั้งล่าสุดกินเมื่อไหร่จำได้ไหม
ไม่ไม่ถ้าเป็นเจ้าที่อื่นเขาไม่ทำให้กินนะ
ใช่ ถ้าไปที่อื่นก็ไม่ได้กินต้องหาซื้อเองที่ในตลาด
มาที่นี่คือกันเองป้ากันเองมากเลยอะ
ป้าบริการ
ร้านเลยนะร้าน
มันถูทอดค่ะ
ไอ้ชื่ออะไรนะ
เข้าไป
ห้องพักข้าวปลุก
มันถูทอด
มันโถนะ
ค่ะ
โอ้ยมันโถด้วยเอ้ยขอบ
อ้าว
อันนี้ลองกินดู ข้าวนมวีก้นไทยใหญ่เขา
อืม
ทำกินใส่
ป้าให้มาอีกมันโถแล้วก็ขนมหวีโอ้ยป้าใจดีมากเลยอะ
มันถูทอดค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
แม่กินกับนมข้น
เหมือนข้าวฟืนไหมป้า
ถ้าเข้าไทยใหญ่เรียกข้าวนมวีทำกินเมื่อว่าทำน้อง น้องเขาขึ้นไปกรุงเทพมา
เนี่ยเป็นข้าวฟืน อ๋อ
ทำให้น้องเขากิน
นี่เหมือนข้าวฟืนหรือเปล่าทำให้น้องเขา
เมื่อเคยทำ กินค่ะ
แบบโฮมสเตย์เลยครับทีเนี้ยกันเองมากเลย
ว้าว
กินกาแฟเหรอ
ป้าบริการเยี่ยมเลย ป้าให้กินหลายอย่างเลย อันนี้เป็นมันโถทอดอันนี้เป็นทอด
เมื่อคืนเขาก็ถามอยู่จะเอาทอดหรือไม่ทอดเขาบอกงั้นเขาบอกมีทอดกับไม่ทอดเมื่อคืน
อ่ะเมื่อคืนนึงเออมีทอดกับไอ้นี่
แต่เราจะกิน
อืม เฮ้ย
ข้าวปุก
เนี่ยเหรอ
เรากินทุกอย่างเลย
ร้อน
มีอะไรหมดเรากินหมด
อืม
นี่มีคนพัก
ที่ร้อนๆเลยอ่ะ
นี่คือข้าวปุก
นี่มีคนพักกี่ห้อง
โอเคก็อยู่ในตะกร้า
บ้านมี3ห้องเอง
ป้ามีห้าห้องมีข้างบนสอง
ห้อง
เต็มไหมป้าเต็มไหม
ห้องค่ะ
วันนี้เต็มไหม
ของป้าเต็มไหมวันเนี้ย
เมื่อคืนเมื่อวันนี้เต็มค่ะแนะนำจิ้มอันนี้ค่ะ
เมื่อวาน โอ
อื
จิ้ม้
ม
บ้านห้องตรงไหนข้างบนมีเหรอ
เมื่อเขาฟืน
นี่ไปตรงนี้ไปดูได้ค่ะเนี่ย
โอ้
ไปตรงนี้เป็น
โอ้ร้อนๆ
อ๋อ
หลังค่ะเป็นหลังเป็นหลัง
เลย
โอ
ที่อยู่ที่ป้ายค่ะ
้
เมื่อวานเราไปดูแล้วป้าให้ดู
อืม
เร็วเร็วไป
เป็นหลัง
อันนี้
ได้ค่ะ
อืม
เป็นหลัง
ใช่
มีสองหลัง
ใช่
เอาฐานมาใส่ตรงนี้
มันโถก็แซ่บ ทอดก็อร่อย
อืม
ทอดก็อร่อย ร้อนๆเลยเนี่ยร้อนมาก
อันนี้ อร่อยหอมงา เป็นไงจ๊ะเป็นไง
มันโถทอดอร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
อะ หวานหวานนิดๆกรอบๆอร่อยแต่ต้องกินร้อนๆนะ
เหมือนโฮมสเตย์ กันเอง
ขายดีกว่าไอ้อะไรนะ
ติดแต่เดียวป้า น้ำไม่อุ่น
ของกินเยอะกว่าอันนี้
ป้าแกไข่น้ำอุ่นนะเยี่ยมเลย
เลี้ยงดี
อ่ะ
เหนียว
ใช่มันเหนียว
โอ้มันเป็นเหนียวใช่ไหมอืม
อืมเขาไอ้นี่มาเป็นเหนียวเลย
มันคือข้าวอะไรวะ
กระปุก
เขาใช้ข้าวเหนียวดำเนี่ยเลย
น่าจะเป็นข้าวเหนียวดำ
อืม มันไม่ออกเลย อืม
อยากชิมใช่ไหม
อืมอยากชิมมันเป็นยังไง
ก็มือหยิบแล้วก็ล้าง
จ๋ามาทำไมเนี่ย
เออนะง่ายดีมัวแต่เป็นตัก
มาทำไมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิพอเห็นไอ้นี่เขาแค่นั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวป้าน้อยใจนะเอามาทำไมเนี่ย
อืม
จำเขาได้เป่าอยู่ด้วย
ตอนแรกไอ้นี้ยังไม่มาเนาะ
อืม
อร่อย
อร่อย
ไม่เคยกิน
เหมือนกะละแม เหมือนกะละแม
ป้าเนี่ยผมขอไปในรถนะ
เหมือนกะละแม
ป้าบอกจะให้คนอื่นกินเลยไง
เหมือนกะละแมเรานี่แหละ ทำแรงไปตองแล้วจะแตก
ถูกใจตรงข้าวงานี่แหละบอกดิ
ใช่แต่เขาง่ายแหละ มันโถทอดก็อร่อย
มันโถลูกดิ
อันนี้ป้าลวก
มันโถทอดมันกินมันโถนึ่ง
ไป80%นะเนี่ย90%นะเนี่ย
กลัวบางคนกลัว
เป็นไข่ต้ม
อืม มันโถทอด
อร่อยมาก แนะนำ
กรอบนอกนุ่มใน
ผมจะถ่ายเบอร์ ที่พักไว้ ก็ห้องไม่แพงอะ 1,500
50 บาท ป้าใน
อันนี้
ไม่เขาไม่ขอป้าถามเขาเอาผ้าอีกไหม
เขาเรียกอะไรนะ
น้องพายเรือเมื่อกี้บอกว่าเคย
ใช้ข้าวฟืน
ก็สองคนก็สองคนแล้ว
น้ำจิ้มของป้าออกเปรี้ยวเผ็ด
ใช้ช้อน
อืม
ไม่ตัก
ผ้าเขาก็
แล้วก็มันตองอะห่อแล้วก็ตัก
ไม่พอไม่ใช่ผ้าแบบผ้า
ลอง
มันหนาวเนาะ
ไปอิ่มมาก กินทุกอย่าง <laughs> อร่อยทุกอย่าง
มีทุกอย่างที่ป้าบริการ
แกเลี้ยงเต็มที่
อือหือเต็มที่เลย ม่อนแจ่มอาหารเช้ายังไม่โอเคเลย อันนี้มันมีให้เลือกหลากหลาย ไอ้ที่ไม่เคยกินก็ได้กิน อย่างมันโถเงี้ยอย่างอันเนี้ย
มีข้าวต้มเนี่ยนะ
อย่างอันเนี้ยเราไม่เคยกินไง
ติดใจติดใจติดใจงา
ไม่ใช่อย่างอันเนี้ยเราก็ไม่เคยกินนี่เราก็
หอม
คล้ายๆกุ้ยช่ายบ้านเรา
อันนี้ ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
เด้อ
เขาเรียกว่ากุ้ยช่ายแต่ก็ไม่ใช่นะ
อืม
แต่น้ำจิ้มเขาเผ็ด
เขาไฟวันเข้าปลุกทำเข้าปลุกทุกวันนี่แหละ
<laughs>
ทำส่งเขา
อ๋อทำก็
ทำส่งเขาด้วยที่เขาที่ขายผังพูด
อ๋อทำข้าวปุกส่งด้วยโอ้เยี่ยมนี่ป้านี่
ค่ะ ค่ะเขาสั่งก็ ทำให้เขา
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านป้า เช้าคือหนูข้างนอนข้างหลังนะครับโฮมสเตย์ครับผมว่า บริการดีมากเลย ก็น่ารักดีนี่
มันทำได้สองหลังแต่ว่านอนได้สองคนก็เสริมได้คนเดียว
โอ้เนี่ยน่ารักเนี่ย
ก็
ไม่อุดอู้เอามีประกาศดอกเอง มีประกาศดอกด้วย มีคนพักไหมเนี่ย โอ้ไม่มีคนพัก นี่ก็น่ารักนะเนี่ย แต่ผมนอนข้างล่างสะอาดสะอ้านห้องป้าเนี่ย จะมารอบหน้าเรามานอนข้างบนดีกว่าวะ จ้ะ รอบหน้าเอง ดูหมอก เนี่ย ห้องเพิ่งทำเสร็จ ห้องนี้กำลังจะต่อเติม กำลังยังไม่ทำยังไม่เสร็จ แนะนำครับแนะนำป้าเขาแบบกันเองเลยแบบโฮมสเตย์แหละกันเอง มี ประกาศดอก มีเต็นท์นี่นะเนี่ย เดี๋ยวมองบรรยากาศ ถ้าไม่คิดเอาแบบ ดูวิวแบบข้างนอกสวยๆตรงนี้โอเคเลยราคาไม่แรงครับ บริการไปกันเองเลย
ที่บ้าน17อันนี้12
เป็นแบบนี้ครับห้องข้างล่างเป็นห้องแถวเป็นห้อง เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง ที่ผมพักกัน แบบนี้ห้องกว้างๆเนี่ย สองห้องนอน ห้องน้ำสะอาดอยู่นะ
เรียกเขามาไม่ถ่ายแล้วมาถ่ายไปเลยรูปเดียว
นี่เราจะรีวิวก่อน นอนก่อนนอนก่อนค่อยรีวิว
เลี้ยงก็ไม่เท่าเลย
เดี๋ยวป้าเขาจะมีมอไซค์ ให้บริการเนี่ยนะ ครับ รอบ บ้านรักไทยได้เลยบริการฟรีของป้า ประทับใจครับประทับใจเพราะว่าพักมา หลายที่ละไม่มีที่ไหนประทับใจเท่าที่นี่เลย ทั้งราคาถูกราคาแพงตรงเนี้ยประทับใจมากใช่ไหมพี่ประทับใจมากใช่ไหมตรงนี้ พักมาหลายที่ละตรงเนี้ยประทับใจสุดละ
ให้น้ำอุ่นผิงไฟ
ติดอย่างเดียวคือน้ำอุ่นนิดยังไม่ค่อยอุ่นป้าบอกได้แก้ไข
ผิงไฟ
แต่เพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่
อ๋อเครื่องใหม่ยังไม่เทส
ยังตั้งไม่ถูกเลย
บ้านรักไทยบ้านรักไทย
มาบอกต่อทำอะไรวะน่ะบอกว่าผิงไฟ
แนะนำในนา นี่แนะนำตรงนี้ บ้านเขาปลูก บ้านบริการดีมากเลยกันเอง แบบโฮมสเตย์เลย ไปหลายที่ไม่เคยประทับใจ
อ๋อค่ะ
ไม่เคยประทับใจแบบนี้
ค่ะ
จะแพงจะทั้
มาได้เบอร์ในทุกคนนั่นแหละ
งแพงทั้งถูกก็ไม่เคยประทับใจ
เป็นในทุกคนค่ะ
ช่วงปีใหม่เยอะนี่ถนนนี่ครับ
ตรงนี้ประทับใจมาก
เยอะกันนี่ก็ทำเยอะกันนี่เนี่ย แต่ว่าขนมบีในไม่เคยทานแต่ว่าวันนี้น้องเพิ่งกลับกรุงเทพมาทำ ให้น้องเขากินพี่เขาก็โชคดีได้กินเลยเนี่ยนะขนมบี ที่มีน้ำจิ้มแต่ว่ามาถูกความในทุก
เจ้า
ค่ะ ทุกข้ามไม่ตลอด
บ้านข้างบนห้องกี่บาทอ่ะ
1,200
สองคนนะก็สวยนะ
ค่ะ
ห้องใหม่เนาะ
1,200 รวมอาหารเช้า
เสริมได้เสริม
ห้อง
เชิญ
ได้
ใหม่เนาะ
ได้ค่ะเชิญได้ค่ะเชิญ
คน
ห้องเพิ่งมาทำใหม่
ไม่ถ้าแกมากันแล้วก็ลูกเสริมไง มีลูกสาวคน
1,200
ค่ะได้
หนึ่ง มีลูกสาวเขาติดทำงานค่ะ
นี่ 1,500
ลูกสาวเขาติดทำงานแล้วก็เลยไม่ได้มาค่ะ